ไม่เจอเลยพี่แม้แต่รอยเลือดสักหยดก็ไม่มีพี่เป็นไปได้ไงวะรถพังยับเยินขนาดนี้ถ้าไม่บาดเจ็บก็น่าจะตายอยู่ในรถครับนายว่าไงเรียบร้อยไหมผมกำลังตามตัวมันอยู่ครับนายอะไรนะทำไมป่านนี้ยังไม่เรียบร้อย คนของฉันเนี่ยบอกว่าพวกแกเนี่ยฝีมือระดับพักการถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงฉันยังไม่ได้ยินข่าวดีฉันมีคนที่ฝีมือดีกว่าพวกแกทรงไปจัดการทั้งแกทั้งพวกมันสวยแลย้วเว้ยถ้าตามหาพวกมันไม่เจอพวกเราตายแทนพวกมันแน่ คงอยู ну ่แถวนี้หาตัวให้เจอฮามึงเป็นใครวะเฮ้ มนุษย์ชั้นตามอย่างพวกแกไม่มีสิิ์มาแต่ต้องรัศมีชาโลทของข้า เป็นห่วงตัวเองก่อนจะเป็นห่วงมนุษย์เถอะรัศม,มิชโลทอนอสุเรศอย่าเข้ามานะไม่อย่างนั้นเราจะใช้แก้ววิเศษจัดการกับเจ้าจะเย็นเก่อนข้าเพิ่งจะช่วยเจ้าให้พ้นอันตรายจากพวกมันที่เราพูกกองมาอยู่ที่นี่เพราะฝีมือเจ้า <laughs> แก้ววิเศษปกป้องเจ้าได้ก็แค่อสูรนี่งแต่ปกป้องเจ้าจากพวกมนุษย์ไม่ได้ข้าจึงต้องตามมาช่วยเจ้าอย่างไงล่ะทำไมเจ้าช่วยเราเพื่ออะไรเพราะเจ้าคือสมบัติของข้าแต่เพียงผู้เดียวพวกมนุษย์ชั้นต่ำไม่มีติดมาทำให้ของสวยๆงาๆของข้าต้องมีท่าเจ้าอย่าฝันหวานเลยนะว่าเราจะยอมอ่ะไปซะ ไปให้พ้นหน้าเราวันนี้เจ้าไล่ข้าได้แต่เมื่อไหร่ที่เจ้าไม่มีแก้ววิเศษปกป้องตัวเจ้าจะต้องสึ่งในน้ำใจของข้าที่ช่วยเหลือเจ้าจากพวกมนุษย์ปัญหาของเจ้า,าเดี๋ยวข้าจะจัดการให้เองต่อไปนี้มันจะไม่มีโอกาสมานล่วงเกินเจ้าได้อีก และซ้ำพี่ชโนธรนมี่เจ้าใช้ตัวถูกป้องมันอย่าบอกนะว่านางฟ้าที่ทั้งหญิงทั้งจ้องของอย่างเจ้ากำลังใจอ่อนจากพู้มนุษย์ถึงเขาจะเป็นมนุษย์แต่จิตใจของเขาสูงกว่าสูนอย่างเจ้าไปซะไปให้พ้นหน้าเรา เาไม่มีทางหนีพ้นค่าได้อีกแล้วมิฉลองท่าน นี่มันหมายความว่าไงครับเนี่ยกล้องวงจรปิดที่นี่ใช้งานไม่ได้พร้อมๆกันเลยหรอครับเนี่ยค่ะผู้กองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตอนที่ชายชุดดำสองคนนะั่น่ะเดินผ่านกล้องถึงกับเสียแล้วก็ใช้การไม่ได้เลยค่ะชะดาว่านะคะถ้ามันไม่ได้วางแผนการมาอย่างดีอ่ะต้องเป็นพวก,พวกนี่คุณตีชดา,าครับ คุณจะให้ผมรายงานผู้การว่าไอ้สองคนอ้วนผอมที่มาชกหน้าผู้การหงายวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่คนแต่มันเป็นผีเป็นปีศาจนีเหรอครับก็มันไม่แปลกหรอกคะ่ะผู้กองคนธรรมดาจะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะวันวันเจอแต่เรื่องประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลยเออแล้วนี่ ไอ้แซมมันหายหัวไปไหนทั้งวันเนี่ยครับไปย,ย่างจริงเลยพูดถูปกปุ๊บรถโทรมาปับ๊บเฮ้ยแซมนี่แกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะงานกองเต็มโต๊ะเลยเนี่ยผู้กองดารันช่วยผู้กองสการ์ดด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณชิโร่ หมอครับที่ตรวจมันให้ละเอียดเลยนะครับเผื่อจะเจอสาเหตุที่มันทำให้เพื่อนผมเนี่ยมันดื้อยิ่งกับวัวกับควายครับหมอครับเดี๋ยวถ้าตรวจผมเสร็จแล้วเนี่ยช่วยลากเพื่อนผมเข้าห้องผ่ตาตัดทีนะครับพาม้าออกจบปากก็ดี๋ยวค่าใช้จ่ายเย็่ที่ผมเองครับเคสพาม้า,มาออกจากปากคนเนี่ยหมอยังไม่เคยทำนะครับแต่ถ้ามีจริงๆแล้วก็ ลองดูสักทีก็ดีเหมือนกันอ้าวหมอเอาละครับหมอตรวจดูแล้วนะครับผู้กองปกติดีทุกอย่างไม่มีอะไรกระทบกระเทือนแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรให้หน่าเป็นห่วงนะครับแต่ถ้าหมอเห็นสภาพรถวันที่ชนพังยับขนาดนั้นนะครับหมอจะไม่พูดแบบนี้ครับแต่หมว่าหมอตรวจละเอียดดีทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ต้องมองหน้าฉันเลยคนที่ใช้คำตอบได้ไม่ใช่ฉันนี่ถ้าแกจะมองหาคุณชิโร่ะเธอไม่อยู่ที่นี่นะอ้าวไม่อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนวะ ไม่รู้ว่ะฉันได้รับโทรศัพท์จากคุณชิโร่ให้ไปช่วยแกแต่พอไปถึงแกก็หมดสติอยู่บนดาดฟ้าส่วนรถแกก็พังยับเยินรูพุนพวกก็สูนใ,นใกล้ๆแถวนั้นไอ้รันแล้วแกมาอยู่กับฉันทำไมวะทำไมไม่ตามหาตัวชิโร่บ่านนี้ชิโร่อาจจะเจ็บหนักหรือไม่กระโดดพวกนั้นตามล่าอยู่หรือเว้ยเฮ้ยฉันรู้นะฉันก็มันถูกคุณชิโร่ไม่น้อยไปกว่าแกหรอกนะช่วงแกหมดสติอ่ะฉันก็ออกไปตามหาที่บ้าน แต่ก็ไม่เจอตอนนี้นะ่ยันให้ท้องที่ช่วยตามหาอยู่ด้วยส่วนในมือปืนพวกนั้นก็ทำไมพอฉันไปถึงที่เกิดเหตุพวกมันก็ถูกยิงกาดตายคาที่หมดแล้วส่วนกระสุนที่ยิงพวกมันก็มาจากปืนพวกมันเอง มีความาจัดการพวกมันก็เออสิวะพวกมันคงไม่ยิงกันเองมั้งถึงไงก็ช่างเถอะถึงพวกมันจะโดนเก็บแล้วนุ้ยก็ไม่ได้หมายความว่าที่เราจะปลอดภัยน uh ี่วะหายไปไหนเธอในตัวแสบาไม่ต้องพูดอะไรแล้ว อยากนี้ทำแบบนี้อีกไหม